มือปราบสัมภเวสี อาการของคุณจำหน่ายที่แสดงออกมานั้นมันทำให้คุณสมศรีเชื่อว่า เธอต้องถูกสิ่งชั่วร้ายเข้าสิงอย่างแน่นอน เขาจึงต้องหาทางช่วยเหลือภรรยาของตัวเองอย่างสุดความสามารถ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ภรรยาของเขาดีขึ้นเลย
มีอยู่วันหนึ่งนะ
ครับ
นั่งไหว้พระก็ตกประมาณสักตีเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนี่แหละนั่งอยู่บนโต๊ะน้ำลายยืดทำเป็นคนแก่ผมก็ถามมึงเป็นอะไรเขาก็ตอบว่ากูนี่แหละอีมูนแล้วอีมูนมันคือใครล่ะ ผมก็ถามผมก็ไม่รู้จักเขาหรอกผมก็ไปถาม ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ในหมู่บ้านนี่แหละ นะ เขาก็บอกยายมูนเนี่ยตระกูลเขามันเป็นปอบ จากนั้นมามันก็ เป็นแล้วทีนี้ผมก็เมื่อเป็นแล้วผมก็ไป
เป็นนี่ลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ไม่เป็นไรนะมันก็นั่งเฉยๆมันก็แบบคนของเรามันอาการไม่ได้อะแบบเจ็บแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปวดท้องปวดอะไรพวกเนี้ยแล้วผมก็ถามเขาเอโมนผมอ่ะแล้วมึงมาอยู่ทำไมมึงมาทำไมมันก็บอกว่ากูไม่มีที่อยู่แล้วมาอยู่อย่างงี้ได้ไงนี่มันก็ไหว้พระไหว้เจ้าให้มันก็เขาก็ไม่เอาเขาทำบุญเก่งนะ
ท้อง
โดยรวมแล้วเนี่ยอย่างเนี้ย เวลาทำไปแล้วเขาไม่รับบุญที่เราทำไป
คือไปรักษามาก็กลับมาเป็นไปไปมามาวนๆอย่างเงี้ย
ผมก็รักษามาจนไม่รู้จะรักษายังไงอะไรที่ไหนดีผมไปผมถามว่าแล้วเวลาทำกินผมอยู่ไหน ไม่มีเวลาทำกินทำไร่ผมก็ทำคนเดียวนี่ถึงเวลาเขาไปขายก๋วยเตี๋ยวพักนี้ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวมา 3-4 เดือนแล้วแม่แต่ก่อนเวลาเจ็บเนี่ยเขาก็ดูแลอยู่เขาก็เป็นอัมพฤกษ์ใช่ไหม
ฮะ
เวลาเป็นเรื่องไอ้นั่นขึ้นมาปั๊บเนี่ยมาดูไม่ได้เลย เราก็ต้องตะเวนไปรักษาที่อื่นไง จนแม่ตายแม่ตายยังตัวเขาเองยังไม่ได้มางานเลย
คือป้าเขามีอาการจนมางานไม่ได้
มีอาการมางานไม่ได้เลยตรงนั้นมันแทรกอยู่อะแม้กระทั่งเผายังไม่ได้มานะ มาเสร็จงานแล้วเราก็ไปสิตะเวนหาที่ไหนดีล่ะมันก็วนเวียนอยู่เนี่ยลูกสาวผมก็คลอดลูกตอนนั้นเขาก็ยังไม่เป็นอีกแหละคลอดลูกปั๊บเขาก็มาอยู่ที่บ้านเนี่ยประมาณ 5-6 วัน ก็เอาหลานมาด้วยตกเช้ามามันขับลูกมึงกลับบ้านเลยขับลูกกลับบ้านเสร็จปั๊บตกกลางคืนมันมามันก็โอ๊ยอายโอ๊ยอายเงี้ยวันนั้นรู้สึกจะ เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยคืนนั้นนะผมก็เปิดไฟจ้าเลยเขานอนอยู่นี่ผมลุกขึ้นมารำคาญนอนก็มานอนหลับผมดับ ผมจะขับออกมานอนข้างนอก
ในกลางดึกของคืนวันหนึ่ง คุณจำหน่ายตื่นขึ้นมาแล้วโวยวายเสียงดัง จนทำให้คุณสมศรีตื่น เมื่อเขาลุกขึ้นมาเปิดไฟ ก็พบว่าคุณจำหน่ายแสดงอาการเหมือนคนไม่ได้สติ
ตกเช้ามาผมก็ไปวัดทัพพุก็ไปอยู่กับอาจารย์วัดทัพพุประมาณ5 โมงกลับมาก็ มันก็ไม่หายเช้ามาผมไปหาหมอปลา ผมก็นัดเพื่อน ชิด นะ ชิดออกไป แล้วก็ไปถึงบ้านหมอไอ้หลานนี่คนหนึ่งก็ไปรับอยู่ มันก็เลยไปติดต่อกับหมอว่าเขาก็ไม่ต้องเอาคิวให้แม่บ้านเนี่ยกับหลานก็ขึ้นไปเลย
พอจำได้ไหมครับช่วงแรกที่เจอหมอปลาครั้งแรกเนี่ยครับ
ก็เจอก็ขึ้นไปทีนี้ป้าก็ไม่รู้แล้วว่ายังไงหมอป้าเขาให้ดูคลิปนะที่ป้าให้แล้วนะโอ้ขยักขย่งตอนนั้นป้าไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อืม
ขึ้นไปทำพิธีเขา หลังนี่เขาไปก็เริ่มอีกแล้ว
นี่คือคลิปวิดีโอในช่วงที่คุณจำหน่ายเดินทางมาขอความช่วยเหลือกับทางหมอปลามือปราบสัมภเวสีของเราครับ
แล้วก็หมอเขาก็ทำบอกอะไรเสร็จก็ แล้วก็บอกให้ลงมา ลงมาก็ไปนั่งกินยาสิกินยาที่เขาต้มไว้นะ
นะครับ
ก็กินยายันตอนเย็นทำตอนเย็นเสร็จปั๊บก็เอาอีกแหละ ก็ตะโกนนะโน่นอันนี้คนในนั้นก็ชอบใจหัวเราะอันนี้คนเราบางทีไม่เคยเจอนะ
ฮะ
มันก็เหมือนกับคนบ้าคนนึงว่างี้ดีกว่าพูดกันจริงๆแล้วอะแต่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ก็นั่นแหละคือมันแฝงอยู่นั่นแหละ
แล้วหมอปลาได้บอกไหมครับว่าคุณป้าไปโดนอะไรมาหรือว่าอะไร
ว่าอยู่ไหน หมอปลาก็ไม่บอกเขาว่าเป็น เขาพูดกันอย่างนี้
คือ อยู่รักษาที่บ้านหมอปลา กี่วันครับ
10 กว่าวันนะทีนี้
อ่าฮะตอนที่อยู่บ้านหมอปลาครับหมอปลามีการช่วยเหลือไงบ้างครับ
หมอปลาเขาดีช่วยเหลือดีทุกอย่างแหละพี่น้องพี่เนื้อเขาก็ดี
เขาทำยังไงกับตัวคุณป้าบ้าง
ก็มีนั่งใส่สิ้นใช่ไหมนั่งตอนเช้าเขาก็นั่งใส่สิ้นอยู่คนไข้จะนั่งไป ขึ้นไปนั่งบนทุกคนทุกคนแหละตอนเย็นเขาก็มาตบหลังเองนะเย็นตบแต่ทีนี้เขาแบบเขาจี้จุดเนี่ย จะรู้เลยป้าจะรู้จุดตรงไหนเหลือนะ รู้ตอนนั้นรู้ที่เขาจี้จุดน่ะว่านี่หมอปลานี่จี้จุดตรงนี้ตรงว่าตรงนี้ยังเหลืออยู่ เขาก็จับปั๊บเนี่ยจะรู้เลยก็จะวิ่ง
หมอปลาก็ทำอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันนะ
จนมาเริ่มอาการดีขึ้นช่วงไหน
ประมาณ3 วันหรือ4 วันนี่แหละหมอปลาเขาบอกว่าป้าหายแล้วนะอีกไม่กี่วันแล้วป้ากลับบ้านอย่างเงี้ย
เคยไปคุยกับพวกพี่น้องเขาพวกพี่น้องหมอนะมาแล้วก็คืออยากให้หมอเนี่ย มาทำที่บ้านมาไปรักษาที่บ้านก็เพื่อจะให้ มันหลุดพ้นเอาตรงนี้ไปนะมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรไหมที่มาอยู่สัก 2-3 วันเขาก็ ลงไปทานข้าวของหมอ เขาก็ลงไปทานข้าวเขาคุยกับแม่บ้านคือก็คุยกันดีๆมันก็ดีๆแล้วใช่ไหม ก็คุยว่าเดี๋ยวหมอจะไปทำที่บ้านอย่างนู้นอย่างเงี้ยได้ไหมทีนี้แม่บ้านก็บอกเดี๋ยวต้องคอยแฟนก่อน นะผมก็เลยเวลาแฟนถามปั๊บผมก็บอกได้เลย
ไอ้ป้า พี่ดิค่ะ
เชิญ
แล้วป้ารู้ไหมว่าตอนที่ป้าไปอยู่กับผมว่าป้าเป็นอะไรไปป้ารู้ไหมป้ารู้ตัวไหม
นะ ไม่รู้
ไม่รู้ตัวเอาแล้วตอนที่ป้าหายปกติลุงก็เคยเล่าให้ป้าฟังไหม
จ้ะ
รู้เขาก็รู้เล่า
แล้วยายรู้ตัวปะล่ะตอนนั้นอ่ะ
ตอนที่เป็นนะ ก็ไม่รู้
ไม่รู้หรอก คือผมต้องเรียกเขาไงผมก็จะคุยกับเขา
แล้วยายเคยเชื่อไหมหลังจากว่าพอยายป่วยอะไอ้ลุงก็มาเล่าให้ฟังว่าอาการเป็นเนี้ยยายเคยเชื่อตัวเองไหมว่ายายเป็นแบบเนี้ย เชื่อ
เชื่อ
เราเคยเห็นภาพตัวเองไหมพอตอนตัวเองผีเข้าอะเคยเห็นไหม
ไม่เคย
เคยนึกถึงภาพตัวเองไหม
ก็ เคยเห็นที่โม่แค่นั้นแหละ
อ๋อที่ว่า
จ้ะ ที่ว่าถ่ายไว้ที่โม่ถ่ายไว้เนี่ยก็เห็นนะที่เป็นนะ ก็ไม่เคยเห็น
เอา คือก้อนนั้นเนี่ยคือยายไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเนี่ยยายที่ยายไปอ่านผมว่าอะไรอะเคยไหมเนี่ย
ไม่เคยเห็นอ่ะ นี่ไม่เคยเห็นไม่รู้
ไม่รู้ เอา
ไม่เคยเห็นอย่างนี้ไม่เคยรู้
แล้วยายรู้ตัวไหม
ไม่รู้
ในระหว่างที่คุณจำหน่ายยืนดูคลิปวิดีโอของตัวเองอยู่นั้น
แล้วพอยายเป็นอะไรยายพูดคำหยาบคายยายรู้ตัวไหมเนี่ย
เธอก็แสดงสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก หรือเธอจะกลับมามีอาการอีกครั้งหนึ่ง
ระยะเวลาเป็นมาตั้ง20 ปีไม่ใช่เหรอ
เกือบแหละ
แล้วพี่ไม่กลัวเหรอ
น่าจะเลยป่ะไม่รู้ อ้าวแล้วผมจะกลัวทำไม ก็เป็นก็พากันไปรักษาตะเกงมาเนี่ยนะหมอที่ไหนพระที่ไหนที่ผมไม่ไปล่ะ ผมไปมาตั้งกี่สิบ ผมไม่อยากนะใจผมนะ
ว่า
เวลาตอนเป็นนะผมอยากให้มันเป็นตอนเป็นที่หมอมานะขอโทษนะ
ไม่เป็นแล้วมันออกมาแล้ว
ไม่ใช่ใจผม มันจะได้รู้ว่าเราไม่ได้แกล้งมันเราไม่ได้ไปทำลายอะไรใคร
เดี๋ยวลุงมาต้องต้มน้ำแล้วเอาน้ำเกี้ยวไก่เนี่ยแช่กับไหนอะแล้วเอาน้ำตัวเนี้ยมาอาบให้กับ แฟนเกี้ยวไก่นะพี่
นั่นเดียวกัน
นี่นั่น
แรงมาก มันนี่ไงงอเนี่ย
ไปเอาไปฟันแล้วพี่ไม่เอาไป
พอมันจะกลัว
ฝนเริ่มโปรยปลายลงมา
พี่ไก่ข้องไก่
ทำให้มีอุปสรรคเล็กน้อยในการเตรียมทำพิธีในครั้งนี้ครับ
มาก
หมอปลาทำการผูกโยงสายสิญจน์กับต้นหนามเกี่ยวไก่ แล้วนำใส่ลงไปในถังปี๊บที่ต้มอยู่
ลงไปพี่ก็ลงไป ไปเลยพี่ไปเลย
อ้าวหลบตรงนี้หน่อย เปิดเลย
จากนั้นหมอปลาก็นำสายสิญจน์โยงเข้ากับหิ้งพระภายในบ้าน แล้วนำมาผูกไว้บนศีรษะของคุณจำหน่าย ในระหว่างนั้นชาวบ้านก็นำสายสิญจน์ผูกโยงไปรอบๆบริเวณบ้าน
บอกละ เขาชื่อเขียน
ไอ้
ป้านั่ง
ไม่นานคุณจำหน่าย
เป็นไง
ก็เริ่มแสดง
นั่ง
อะไร
อาการแปลกๆออกมาครับ
เฉยๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆพี่เอาหลอยรอบมาให้หลอยรอบเลย
ไม่เขาทำหรือเฉยๆไม่ต้องยุ่ง นี่อ่ะ โน้ต
เข้ามาเลย เราไปเลย
นี่
รอบมาเลย
ไหนเนี่ย
นั่งเฉยๆคุมตัวเอง
เรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลงอย่างไรติดตามชม
ยังไงก็ได้ คุมตัวเอง
ช่วงหน้า สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติ รายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ มือปราบสัมภเวสี